สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์มาเจาะดวงการงานของคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะดู2แบบนะคะ แบบแรกก็คือ ดาวเจ้าเรือนการงานไปอยู่ที่ไหน แล้วเกิดอะไรกับคุณ แบบที่2ก็คือ ดาวอะไรสัมพันธ์อยู่ในภพการงานของคุณนะคะ มาดูแบบแรกกันนะคะ เจ้าเรือนการงานของคนกันเนี่ยคือดาวพุธนะคะ ซึ่งท่านสถิตอยู่ในภพลาภะเนี่ยมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนาจริงๆภพลาภะเป็นภพที่ดีนะคะ แปลว่างานเราควรจะมีเรื่องของความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นโดยเฉพาะถ้าเกิดคุณทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่เป็นดาวพุธคือการพูดการขายการสื่อสารการติดต่อ เกี่ยวกับบัญชีการวิเคราะห์คำนวณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันควรจะเข้าสู่จุดที่มีความสำเร็จสิ แต่นะคะบังเอิญว่าดาวพุธเดินโคจรผิดปกติ คือเดินหน้าถอยหลังอยู่ในภพลาภะตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนา แล้วจะเดินเป็นปกติประมาณวันแม่นี้นะคะ เลยทำให้นะคะมันเหมือนก่อนหน้านี้มันมีความพยายามของคุณนะคะ ที่อยากจะทำให้งานของเราอ่ะมันประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกันกับดาวพุธนะคะคำพูดการสื่อสารเนี่ยคุณก็พยายามแบบหาช่องทางหาโอกาส พยายามทำมันอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นการแบบลองผิดลองถูกค่ะ เป็นการเรียนรู้ เพราะว่าดาวเขาเดินหน้าแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็จะกลับมาเดินหน้าอีกนะคะพอดาวเดินหน้าในวันที่ 12 สิงหาคมค่ะ คุณเหมือนจะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะไปในทิศทางไหนดี เพราะว่าคุณอาจจะได้มีการลองผิดลองถูกมาตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนแล้วค่ะว่า เอ้ย เราทำแบบนี้ดีไหม เราพูดแบบนี้ เราขายแบบนี้ เราติดต่อคนนี้ เราอย่างนี้อย่างนั้นดีไหม แล้วสุดท้ายพอไม่ดีคุณก็จะกลับมาเริ่มใหม่ งั้นเอาแบบนี้แบบนั้นไหม คือเหมือนเราพยายามที่จะทำให้งานของเรามันไปอยู่ในทิศทางที่ดีให้มันสำเร็จให้ได้นะคะแล้วทิศทางนี้คุณก็จะเห็นมันชัดเจนจริงๆก็คือ 12 สิงหาเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้ดาวพุธนะคะท่านก็สัมพันธ์กับดาวเกตเลข9นะคะ แล้วก็เลข1แล้วก็เลข8ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่พูดมาว่าความพยายามในการทำงานของคุณนะคะ ก็อาจจะไปสัมพันธ์กับดาวเกตนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องของการพยายามนะคะ เรื่องของคนต่างชาติ เรื่องของแบบออนไลน์นะ เรื่องของเทคโนโลยีนะคะ เรื่องของไอเดียหรือ creativity นะ ที่เอามาสัมพันธ์ในเรื่องของงานของเราอะค่ะ สมมติว่าคุณเป็นนักพูดนะคะ คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเงี้ย คุณก็จะต้องแบบพยายามทำคอนเทนต์ที่มันสร้างสรรค์ แต่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่รู้ว่า เอ้ย คอนเทนต์แบบไหนดี คุณก็อาจจะลองผิดลองถูกนะคะ ทำให้มันหลากหลายรูปแบบ แต่เดี๋ยวคุณก็จะรู้ละนะ ในวันที่ 12 สิงหาคมว่า เอ้ย อันนี้แหละ มันน่าจะเป็นอันที่ เข้าตาที่สุดแล้วคุณก็จะเดินหน้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือถ้าเกิดว่าคุณทำเรื่องของการขายค่ะคุณเปิดธุรกิจเนี้ยค่ะคุณก็อาจจะเน้นในเรื่องของแบบดาวเกตคือเน้นแบบกลุ่มลูกค้าต่างชาติหรือว่าแบบทำเรื่องของโลกออนไลน์แบบมากขึ้นอ่ะแล้วก็ทำมันอย่างยิ่งยวดอ่ะคือก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่แบบจริงจังขนาดนี้แต่มันเหมือนว่าช่วงปลายเดือนมิถุนายนมาค่ะคุณก็จะพยายามแบบทำมันอย่างเข้มข้นอย่างเขามีแบบร้านออนไลน์กี่ร้านคุณก็ไปไล่เปิดหมดเลยทั้งที่คุณก็รู้บ้างไม่รู้บ้างเคยทำบ้างไม่เคยทำบ้างไม่ชำนาญบ้างแต่คุณก็พยายามแบบหาช่องทางหาโอกาสพยายามทำให้งานเรามันแบบสำเร็จให้ได้อะค่ะแล้วพอกลางเดือน วันที่12สิงหาดาวพุธเดินหน้าคุณจะรู้แล้วว่าหน้าร้านออนไลน์อันไหนที่มันเหมาะกับคุณจริงๆสินค้าแบบไหนที่มันใช่สำหรับคุณจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันจะเริ่มแบบเดินไปข้างหน้านั่นเองนะคะหรือบางคนถ้าเกิดทำธุรกิจก็อาจจะติดต่อกับลูกค้าต่างชาติก็ได้นะคะเป็นการแบบว่าใช้แบบภาษาแบบต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะหรือมีเรื่องของเอกสารสัญญาการติดต่อการพูดคุยซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะมันก็อาจจะงงๆเบลอๆพูดผิดๆถูกๆทำผิดๆถูกๆสื่อสารยังมีการติดขัดไม่ค่อยชำนาญอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันก็จะแบบเหมือนมีทางออกคือมีการแบบเดินไปข้างหน้าเนี่ยดาวพุธคือคำพูดการติดต่อมันเดินหน้าละในวันที่12สิงหาคมนั่นเองนะคะทีนี้ดาวเกตอ่ะท่านจะอยู่ถึงแค่13สิงหาคมเลยเป็นเอาว่าคือถ้าเกิดคุณเคยได้ทำเรื่องของแบบต่างชาติออนไลน์สร้างสรรค์หรือเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ค่ะมันอาจจะ ไม่ได้เข้มงวดนะคะไม่ได้แบบโห push focus ลงอ่ะเหมือนเมื่อก่อนนี้นะคะมันก็อาจจะเป็นการแบบว่าไปทำอย่างอื่นแบบเพิ่มเติมมากก็ได้นะคะเพราะว่าดาวเกตจะส่งอิทธิพลถึงแค่วันที่13สิงหาคมในภพปุตตะ ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจก็อาจจะเป็นไม่ได้นะคะคุณจะมีลูกน้องต่างชาติเข้ามานะคะมีการซื้อเทคโนโลยีเข้ามาในออฟฟิศนะหรือมีการศึกษาเรียนรู้นะเรื่องของนวัตกรรมหรือมีการแบบเรียนรู้เรื่องของแบบคอร์สออนไลน์ต่างๆเนี่ยค่ะเพื่อช่วยในเรื่องของการทำงานของคุณนั่นเองนะคะแต่ดาวเกตก็กำลังจะออกเนาะวันที่13สิงหาคมค่ะคุณก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบการแบบทำงานนะคะหาข้อมูลเรื่องของงานแต่อาจจะเป็นเรื่องอื่นเพิ่มเติมเพราะว่าคุณทำเรื่องของดาวเกตมาอย่างแบบเข้มข้นแล้วค่ะใน2เดือนที่ผ่านมาทีนี้ดาวพุธก็สัมพันธ์กับดาวอาทิตย์นะคะแต่ถึงแค่กลางเดือนเหมือนกันเหมือนดาวเกตเลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องของการติดต่อเนี่ยมันเหมือนว่าเดือนนี้จะมีเรื่องของเอกสารเข้ามาด้วยนะคะเอกสารสัญญาการตกลงนะที่คุณจะต้องดีลกับแบบบริษัทห้างร้านต่างประเทศนะอาจจะต้องมีเรื่องของประกันนะเอกสารของคนต่างชาติมีหรือมีเคลียร์แบบอะไรต่างๆเรื่องที่มันเสียหายค่ะเพราะว่าอาทิตย์มาจากภพวินาศนะคะอะไรที่มันค้างค้างคาคาไว้ที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จที่ยังตกลงกันไม่ได้ที่ยังกองกองกันอยู่นะก็เหมือนจะเอามาตกลงหรือพูดคุยกันอย่างแบบว่าชัดเจนมากขึ้นนะคะทีนี้ดาวพุธเจอราหูด้วยอันนี้อยู่ไปนานนะคะคือพุธกับราหูอะท่านเจอกันอยู่ในมุมแบบมุมตรีโกณเนาะตั้งแต่ที่พุธเข้ามาก็คือ27มิถุนา ช่วงนั้นนะคะมันจะมีความรู้สึกเหมือนแบบเราพยายามทำงานแล้วนะแต่ทำไมมันชอบมีอุปสรรค มีปัญหาอะไรแบบเข้ามาให้เราวุ่นวายเพราะราหูคือดาวธาตุลมอะค่ะท่านส่งอิทธิพลมาเป่านะคะเรื่องของการงานของเรานะก็คือแบบทำแล้วก็แก้ทำแล้วก็ยุ่งเหยิงทำแล้วก็วุ่นวายทำแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำแล้วก็รู้สึกว่าไม่คุ้มทำแล้วเหมือนโดนถูกโกงทำแล้วมันเหมือนไม่ค่อยทันเกมทำแล้วเทรนด์มันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือมันมีความวุ่นวายอะไรต่างๆเหล่านี้มาแบบอยู่ในสิ่งที่เราทำมันเป็นอุปสรรคมันเป็นปัญหาซึ่งราหูเล็งลัคนาของคุณอยู่ยังไงอะถ้าเกิดคุณมีหุ้นส่วนคู่ค้านี่ถ้าเกิดเขาเป็นคนจีนเขาทำงานแบบว่าสาย dark เป็นคนแบบว่าชอบแหกกฎแหกข้อไม่ค่อยตรงไปตรงมาพวกกลุ่มนี้นะคะก็ยิ่งแบบน่ากลัวเพราะว่าเขาจะมามีอิทธิพลในเรื่องของงานของเราแล้วถ้าเกิดคุณไม่ทันเกมอะค่ะถ้าพื้นดวงของคุณคุณแบบเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนซื่อบริสุทธิ์อันนี้คุณอาจจะไม่ทันเกณฑ์ราหูก็ได้นะคะเพราะว่าราหูคือคนที่เอาตัวรอดง่ายตามทุกสถานการณ์ราหูคือมอดนะมอดไม่ตายค่ะราหูคือปลวกค่ะที่แบบไปกินไม้แบบสอดแทรกอยู่ข้างในซึมลึกกินแล้วต้นไม้ก็ตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนว่าความวุ่นๆตรงนี้ยังอยู่คุณจะต้องตามเกมเรื่องของธุรกิจให้ทันนะคะว่าใครควรจะเป็นคู่ค้าที่ดีกันกับคุณนะคะ ใครที่จะแบบมาแบบมีเล่นแร่แปรธาตุไอ้พวกแบบสาย dark สายเทาๆกลุ่มนี้ที่ไม่ค่อยชัดเจนนะคะถ้าเขาพูดแล้วไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเซ็นสัญญาไม่ได้นะคะมันทุกอย่างมันต้องชัดเจนตรงไปตรงมามีเอกสารพวกนี้คุณก็จะได้แบบปลอดภัยค่ะเพราะว่าไม่งั้นแล้วคุณอาจจะไม่ทันเขาอันนี้อาจจะต้องระวังเหมือนกัน มาดูดาวที่ลอยอยู่ในภพการงานบ้างนะคะซึ่งจะมาลอยเนี่ยนะคะปลายเดือนไปแล้วนะคะก็คือวันที่26สิงหาคมดาวอังคารจะย้ายเข้าสู่ภพการงาน นะคะแสดงว่าอังคารคือความกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารนะคะมีโอกาสมีช่องทางในการแสดงฝีมือนะคะงานของคุณอะเน้นในเรื่องของการโชว์ออฟนะคะคุณมีอะไรดีคุณต้องแสดงคุณต้องโชว์ให้เขาเห็น คุณมีอะไรดีคุณจะต้องขยันแบบมากขึ้นนะคะอังคารกล้าแข็งแล้วก็ขยันด้วยนะขยันทำงานขยันเดินทางขยันแสดงขยันโชว์นะคะขยันรับงานเป็นจ็อบๆนะคะมีเรื่องของแบบดาวธาตุลมส่งอิทธิพลถึงเหมือนกันนะคะอังคารราหูเป็นดาวธาตุลมนะคะมันเหมือนแบบเรามีการแบบเดินทางหรือมีความร่วมมือมีช่องทางในการทำมาหากินโดย partner ของเราซึ่งก่อนหน้านี้ที่บอกว่าต้องระวังราหูอะค่ะมันเหมือนพอปลายเดือนนะคะ26สิงหาเนี่ยเมื่ออังคารขยับมาที่ภพการงานดาวศุกร์จะมากุมลัคนาของคุณในวันที่27สิงหาแล้วมันทำให้เกิดมุมจตุสไดเลข3เลข8เลข9เลข6เขาจะมาสัมพันธ์มุมกันนะคะอันนี้เป็นจุดที่ดีนะคะมันเหมือนว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องระวังตัวราหูเนี่ยที่เล็งลัคนาแต่พอปลายเดือนนะคะมันเหมือนตัวเราอะดาวศุกร์มากุมรักเราเฮ้ยมีเงินนะเอ้ยมีพวกมี backup อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เหมือน partner ของเราหรือคนที่คอยแบบมีปัญหาหรือความวุ่นวายอะค่ะมันเหมือนมันมีมาตัวเบรกตรงกลางเพราะว่า มันคุยเรื่องของแบบผลประโยชน์ลงตัวนะคะ แล้วก็เขาเห็นว่าทิศทางของเราเนี่ยนะคะ เรามี backup เรามีโอกาสทางการงานอะไรหลายๆอย่างอ่ะ เลยทำให้แบบ คนที่เขาจะเอาเปรียบเรานะคะ หรือเขาจะคอยหาเรื่องเราอะค่ะ มันก็จะเหมือนแบบว่ามีตัวช่วย คือคุณน่ะมีตัวช่วย แต่ตัวช่วยเนี้ยหนึ่งนะคะ มาจากดาวอังคารที่ไปรออยู่ในภพการงานเป็นตัวเหมือนจุดชนวนนะคะ ว่าเอ้ยงานของคุณน่ะ มันจะต้องมีความแบบ กล้านะ ก็คือต้องกล้า show off นั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะต้องกล้าเปลี่ยนแปลงด้วย เพราะว่าอังคารมาจากภพมรณะค่ะ แปลว่ามันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะ เปลี่ยนเทคโนโลยีนะคะ เปลี่ยนการแบบวิธีการนำเสนอหรืออะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ แล้วอาจจะมีเรื่องของสหัชชะด้วยนะคะ ก็คือมีการติดต่อ มีเรื่องของ connection เข้ามาสัมพันธ์กับเรื่องของงาน บางทีคุณอาจจะต้องลง ad โฆษณานะคะ มีการแบบว่าคุยกันกับแบบทีมประชาสัมพันธ์ ปรับเปลี่ยนแผนเรื่องของการงานนิดหน่อย เดินทางนะ ออกไปพบลูกค้านะคะ นำเทคโนโลยีดาวเกตนะคะ จะมาเป็นมหาอุดอยู่ในภพพันธุ อันนี้น่าสนใจนะคะ เกตเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่บ้าน คุณทำงานที่ออฟฟิศ หรือแม้แต่คุณใช้ทรัพย์สินของคุณทำงานนะคะ จะต้องมีดาวเกตมาสัมพันธ์ด้วย เพราะดาวเกตจะเล็งไปอยู่ที่ดาวอังคารนะ ภพการงานนะ มันเหมือนว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในช่องทางที่จะเอื้อคุณในการทำมาหากินนะคะ ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆ เอาเข้ามาในบ้านนะ ในสำนักงานให้มันมีความทันสมัยอะ ไม่ใช่แบบ โอ้ สมมุติว่าคุณจะต้องไลฟ์ขายของเนี้ยค่ะ คุณก็เอาไมโครโฟนแบบอะไรก็ไม่รู้เสียงสั่นๆซ่าๆ คือมันจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่เป็นแบบมหาอุด แปลว่ามันคือของที่ดีที่สุดที่คุณควรจะใช้ แล้วคุณเอาเข้ามาในสำนักงานของคุณเพื่อช่วยเอื้อให้การทำงานของคุณนะคะ มันคล่องตัวนะ มันจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้แบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันโฟลว์ไปอยู่ในทิศทางเดียวกันอ่ะ ลองดูนะว่าคุณจะเอาเทคโนโลยีอะไรเข้ามาบ้างนะคะ รวมถึงเรื่องของโลกออนไลน์กับลูกค้าต่างชาตินะคะ อันนี้ก็เข้ามาสัมพันธ์ในเรื่องของการงานในช่วงปลายสัปดาห์นะคะ อันนี้ก็กลับมามีอิทธิพลอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลยมองว่าปลายสัปดาห์ค่ะ มันเหมือนตัวคุณอ่ะจะเริ่ม balance กับคู่ค้าหรือหุ้นส่วนที่เขาแบบจิกกัดเราที่เขาแบบว่า พยายามใต้โต๊ะหรือพยายามแบบว่าทำให้เราเสียหายได้นะ เป็นโอกาสที่ดีของคนกันนะ ในช่วงปลายเดือนนี้ที่งานมันเข้าสู่จุดแบบว่าดีเลยอะ่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันเดินหน้าถอยหลังมันยังงงๆเบอร์ๆ ถ้าคุณรู้แล้วนะคะว่าเอ้ยกลางเดือนงานที่คุณควรจะทำคืออะไร เพราะ 12 สิงหาดาวการงานเดินหน้าค่ะ ขอให้คุณพยายามแบบเร่งอะค่ะ เร่งแบบ steam นะคะ แล้วก็แบบว่าคว้าแบบโอกาสต่างๆไว้อะ คือต้องขยันนะ อังคารอยู่ในภพการงาน คุณต้องขยัน ถ้าคุณขี้เกียจตอนเนี้ย เดี๋ยวอังคารก็จะไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวไอ้มุมตรีโกณหรือมุมจตุสดายเขาก็จะออกไปแล้วค่ะ มันเหมือนแบบยิ่งถ้าคุณขยันมาก คุณต้องไปออกบูธหลายที่อย่างเงี้ย ไปเลย คุณต้องออกไปหาลูกค้าหลายที่ไปเลยนะคะ ถึงคุณเหนื่อยนะคะ คุณจะต้องทำงานแบบวันเสาร์อาทิตย์อะไปก่อน เพราะว่าอังคารแปลว่าขยัน ต้องขยันนะคะ มันถึงจะมีมุมจตุสดายแปลว่าคุณจะสำเร็จ แล้วคุณจะได้แบบคู่มิตรคู่ธาตุ คุณจะได้ดาวเกตมาเสริมให้ยิ่งแบบว่าตูมตูมตูมอ่ะ มันเป็นเหมือนช่วงน้ำขึ้นให้รีบตัก แล้วถ้าคุณมีฝีมือนะ คุณเก็บฝีมือคุณไว้ สมมติว่าอุ๊ยคุณเก่งมากเลยเรื่องของการทำอาหาร แล้วคุณแบบปกติคุณไปออกบูธอ่ะสัปดาห์ละครั้ง ทำไมคุณไม่ทำสัปดาห์ละ10ครั้งล่ะ ตลาดไหนมีเช้ากลางวันเย็นไปเลยนะคะ พยายามแบบว่าโชว์หรือ show off แบบแสดงออกแบบพยายามเคลื่อนไหวอ่ะ พยายามทำให้มันดีที่สุด อันนี้จะทำให้คุณแบบได้เงิน เพราะว่าดาวอังคารสัมพันธ์กับดาวศุกร์ซึ่งมาจากการเงิน แล้วเงินกุมตัวเองอ่ะ เงินกำลังจะมาหาเรา แต่ถ้าคุณไม่ขยันคุณก็ได้น้อยนะ ถ้าคุณไม่กล้าของาน กล้าที่จะโชว์ว่าคุณเก่งอะไรอ่ะ แสดงว่าคุณก็ได้น้อยเหมือนกัน ถ้าคุณไม่กล้าไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ คุณซื้อของเทคโนโลยีเข้าบ้านเลย แต่ว่าแบบยังไม่ค่อยชำนาญเรื่องนี้นะ เอาสักแบบวันละรอบพอ แทนที่คุณจะทำไปเลยวันละ5รอบ6รอบอะไรเงี้ย มันเหมือนแบบคุณต้องหน้าด้านอ่ะ ด้านได้ไออดอ่ะ แล้วแบบได้คือได้มากด้วยนะ เพราะว่าดาวการเงินกุมลัคนาแปลว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของการเงินน่ะ แต่เงินเนี้ยเป็นนิดนะ คืออาจจะได้น้อย สมมติว่าคุณคิดว่าทำงานเนี้ยคุณควรจะได้10,000อาจจะได้แค่ 5,000 เลยทำให้คุณต้องขยันหรือเหนื่อยอีกนิดนึง ต้องทำต้องทำ2รอบ ถึงจะได้10,000อย่างที่ตั้งใจ ก็อังคารต้องขยันไง ถ้าคุณไม่ขยันคุณก็ไม่ได้ เพราะเงินคุณจะได้น้อยกว่าที่คุณควรจะได้เป็นปกตินะคะ แต่คุณได้แน่นอนอยู่ที่ความกล้าและก็ขยันของคุณนะคะ ก็ขอให้คนกันทุกคนโชคดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ